โอ้วันนี้
คงไม่ต้องเปิดตัวแล้วกันเนาะนะครับ
ไม่
โอเคนะครับก็เมื่อกี้ นั่งกินข้าวอยู่ล่างก็ได้ฟังแนวคิดของสมาชิกทุกท่านนะครับ
อ๋อได้ยินเหรอ
ไม่ได้นินทานะ
ไม่ได้นินทา
อ๋อเปล่าครับ
ไม่ได้ยิน
ผมใช้พนักงานบริษัทคืออันนี้พูดในไม่ใช่คือผมใช้พนักงานที่นี่แล้วแต่คือฟังแล้วมันเป็นมุมมอง ของพวกเราที่เหมือนเป็นการทำงานนะครับอันนี้ผมชอบนะครับ
อยากลองไหม
คือชอบที่ว่าพวกเราไม่ได้อยู่ไปวันๆพวกเราอยู่เพื่อที่จะทำธุรกิจหรือหาเงิน บริษัทก็ได้สมาชิกก็ได้นั่นคือ win-win ทั้งคู่ถูกไหมฮะผมมองว่า ชอบนะที่มีสมาชิกกลุ่มอย่างนี้ชอบครับ ดีกว่าเรามานั่งฟังซื้อกินซื้อใช้จบทีมงานไม่โตเรารายได้ไม่ขึ้นบริษัทก็อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าวันนี้เรามาช่วยกัน brainstorm มาช่วยกันคิดช่วยกันหาแนวทางนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อกี้ยิ่งคุยกับน้องที่ล่างว่า โอเคนะกลุ่มนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยเพราะว่าชอบในสิ่งที่ว่าอย่าลืมว่า MLM ทุกวันนี้มีเยอะมาก คุณไม่จำเป็นทำที่นี่คุณที่ไหนก็ได้ถูกไหมฮะแต่นี้ผมชอบที่ว่าพวกเราเหมือนผูกพันกับที่นี่ นะครับและอย่างสินค้าที่นี่
ขนาดแม่เล็กไม่มาบอกคิดถึงบริษัทแล้วไม่มาคิดถึง
สินค้าที่นี่ดีด้วยต้องบอกตรงว่าดี
สินค้าดี
นะครับผมบอกตรงว่าเสียดายนะถ้ามันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบอกว่าณตอนนี้เนี่ยบริษัทกำลังค่อยๆโต ค่อยๆเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อ่ะนะครับจะถามว่าจะเริ่มต้นยังไงถ้าไม่มีพวกเราก็ เหมือนเป็นน้ำโครสให้บริษัทแหละ นะครับแต่ชอบนะครับชอบการทำการตลาดอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆอยากให้จะมา meeting นะครับ meeting กันคุยกันหาแนวทางกันผมเชื่อว่ามันมีช่องทางได้หมดแหละ นะครับในการขายของอะนะครับแต่ขายของเสร็จเราต้องขายในเชิงหาคนมาทำทีมงานเราด้วยนะแต่ถามว่าเราจะทำยังไง นะฮะแต่เมื่อกี้ฟังข้างล่างแล้วโอเคเลยนะชอบในมุมมองผมนะผมชอบนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็เมื่อกี้ข้างล่างเห็นคุยกันอยู่ว่า จะขายอะไรกันนะ
มีเรือแต่ขาดพาย
มีเรือจะขาดพายก็ใช้มือพายเอาสิครับ ง่ายดี มีเรือแต่ขาดพาย ผมว่าไม่ขาดพายหรอกแต่เรายังหาพายกันไม่เจอ ถูกไหมฮะเรือมีแต่เรายังหาพายกันไม่เจอแล้วคิดว่าพายคืออะไร
บอกว่าไม่มีพายใช้ข้าวทางน้ำ
พายในมุมมองผมนะยังไม่เกี่ยวกับทีมงานนะพายในมุมมองผมคืออะไร เรือเรามีไว้ให้แล้วเรือก็เหมือนสินค้าเรามีไว้ให้ แต่ถามว่าเรือมันจะไปยังไงให้ไปถึงปลายทาง
มีคนลงเรือ มีคนนั่งในเรือ แต่ถ้าคนในเรือนั่งในเรือไม่มีทิศทางที่จะพาเรือไปจะถึงเป้าหมายไหมไม่ถึง ถูกไหมครับเรือก็เหมือนสินค้าเอาสินค้าไปรู้ว่าสินค้าดีแต่ไม่รู้ว่าจะขายยังไงไม่รู้ว่าจะพูดกับใครไม่รู้ว่าจะบอกประโยชน์ยังไงมันเป็นยังไงถามว่าสุดท้ายปลายทางคุณว่าจะต้องขายใครหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกไหมครับมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ถามว่าพายอ่ะเราอาจจะยังไม่เจอตอนนี้แต่คิดว่าถ้าเรามานั่งคุยกันหรือว่าเอ้ยตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจตรงนี้แม่ยังงงๆอยู่หรือสอบถามได้งี้นะผมคิดว่าไอ้การสอบถามแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มไม้พายเข้าไปแหละ เดี๋ยวเราก็ถึงปลายทางเองทุกคนถึงปลายทางหมดแล้วครับแต่อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยเราทำแล้วหรือยังขึ้นเรือพร้อมๆกันนะแต่บางคนอาจจะไปถึงไม่พร้อมกัน ถูกไหมฮะอย่างพี่หยกก็เป็น CT แล้ว นะครับก็พายอีกหน่อยนึงก็จะขึ้นเป็น UN นะครับอย่างพวกเราที่ยังไม่มีตำแหน่งอะไรก็ต้องพายกันหนักหน่อยนึง มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆพี่หยกกว่าโต ผมเข้ามาพี่หยกก็เข้ามาพอดีแหละนะครับพี่หยกเข้ามากว่าจะโตได้ถึง CT ต้องทำทีมงานต้องซื้อของบอกตรงเป็นแสนนะ ถูกไหมฮะงั้นพวกเราถ้าทำมันก็ต้องผจญหน่อยนึง นะครับผจญกับอุปสรรคปัญหาทีมงานการตลาดเยอะแยะมากมายเสร็จปุ๊บผ่านไปปั๊บเดี๋ยวมันก็โตขึ้นเอง นะครับก็เหมือนผมแหละ ถูกไหมฮะอยู่ที่อื่นก็จริง เราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพราะว่าผมอยู่ที่อื่นผมก็เหมือนคนเพิ่งขึ้นเรือ ถูกไหมฮะบริษัทอยากให้ผมกลายเป็น manager ในอนาคตเรื่องของวิทยากร ผมทำไงผมก็ต้องไปเรียนรู้ไปหาทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องมือต่างเข้ามาเสริมตัวผม เหมือนกันวันนี้พวกเราจะขายของกันนะถามว่าถ้าขายแบบ single market ขายมาขายไปอ่ะ เราทำทีมงานมันไม่โตหรอกครับถูกไหมฮะก็เอาคนที่เราขายของอะไรมาทำทีมงานกับเรา ถูกไหมฮะก็แค่แนะนำไปหน่อยนึงเนี่ยเธอทำกับฉันแล้วเธอจะมีรายได้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นสินค้าเราก็ดีแบรนด์เราก็ดีกินแล้วเธอเห็นผลมะเธอเป็น case study ไปสิแค่นั้นแหละ เขาก็สามารถไปขายให้เราได้ถูกไหมฉันไปขายของให้คนอื่นสมมติคุณอสิทธิ์มาขายของให้ผมผมกินกาแฟเห็นผลคุณอสิทธิ์บอกว่าเนี่ยเห็นผลแล้วบอกต่อสิบอกต่อเสร็จปุ๊บไอ้คำบอกต่อของเธอเธอจะได้รายได้กลับมา ก็คล้ายๆพวกเราแหละถูกไหมฮะ นะครับแต่ฟังเมื่อกี้ชอบนะครับแนวคิดดีชอบผมชอบอะไรที่มีอย่างเงี้ยเรามานั่งคุยกัน นะครับเพราะว่าทำงานที่ใหม่ครั้งนี้แหละถ้าไม่นั่งคุยกันก็ไม่โต จริงๆฮะอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ เราจะคุยเรื่องอะไรดีครับเพราะเมื่อกี้เห็นฟังข้างล่างมีคุยเรื่องของบีโพลิสหรอจะทำการตลาดบีโพลิสกันเหรอครับหรือว่าไง เรื่องหวย
ปากแดง
เดี๋ยว
อ๋อเออใช่เนาะวันจันทร์นี้ใช่ไหมหวยออกอ่ะใช่ไหม
เหรอ ขอเวลา5 ทีก่อนเข้าเนื้อหานะ มีชัดดูข่าวป่ะสรยุทธ์อะ ลูกเด็กออกลูกในรถแท็กซี่เมื่อวานอะ มานั่งมาจากบางนาแล้วก็มาติดทางลงอนุสาวรีย์ชัย ลงไม่ได้รถติดอนุสาวรีย์ทางด่วนตรงนั้นน่ะ ออกลูกในรถตำรวจจราจรอีกแล้วครับท่านเจ้าเดิมเนี่ยบอกคนนี้ทำคลอดมาแล้ว46 กว่าครั้งอ่ะกับแท็กซี่อ่ะ แล้วสรยุทธ์ก็อ้าวนี่คือจะจบข่าวแล้วไง บอกทะเบียนแท็กซี่ผมมาตั้งใจฟังอ่ะคิดว่าเขาต้องพูดแน่เลย เขาบอกมาเลขทะเบียนแท็กซี่เป็น ใช่เขาบอกเลขนี้มานะครับทะเบียนแท็กซี่แค่นี้แหละผมก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรกัน แต่ของหลวงพ่อปากแดงเลขนี้นี่ 5ที่แม่เห็นเมื่อกี้ ผมจำไม่ได้ มันเลข4ใช่ไหม4อะไร
มาหันมาดูหน่อยแมว
6ใช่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 ที่ผมดูมามันคือนี่ นะฮะแต่ไม่รู้นะผมว่างวดแล้วออกอยู่ฟ้าชายใช่ไหมงวดนี้ออกอยู่ทักษิณ ทักษิณนี่ครับ งวดแล้วมันออกนี่ใช่ไหมล่ะอายุของพระองค์ท่านน่ะ แล้วงวดนี้อาจจะออกนี่ก็ได้
ออกหวยด้วย
ประมาณนั้นแหละครับ เกิดวันเดียวกับผมไงทักษิณ เกิดวันเดียวกัน26เดือนนี้แหละครับ นะฮะอ่ะโอเคเรื่องหวยพอไอ้นะครับ ใช่28ฟ้าชายเจ้าของฟ้าชายออกมาแล้วเขาก็เลยเดากันว่างวดนี้ต้องออกอายุทักษิณแน่เพราะ นี่คือการคาดเดานะครับตัวเลขอย่าไปเชื่อหรือว่าถามว่าเล่นไหมเล่นนะงวดนี้เล่นเยอะด้วย
ถามอายุก่อนมาเกิดถึงออกอายุ
นะครับ อะไรนะ
33
ผมเหรอ ปีนี้35
358ราหูไม่ออก แล้วอยู่ท้องแม่ปีนึง
แต่ปีนี้นะครับวันเกิดผมในรอบ100 ปีนะครับในตามปฏิทินไทยโหราศาสตร์ถือว่าเป็นปีที่ดีมากเพราะว่าวันที่26วันเกิดผมตรงนี้เนี่ย2กับ6บวกกันเป็น8เป็น8เสร็จปุ๊บ และตามปฏิทินไทยโหราศาสตร์นะครับ เดือน8แรม8ค่ำบวก8จริงๆเขาบอกว่าปฏิทินตามโหราศาสตร์ไทยถ้าเป็นเลขเดือน8แรม8ค่ำขีด8เนี่ยหายากมากซึ่งมันมาจวบผมพอดีเลย จริงๆแล้วก็เป็นวันพระด้วย
อย่างนี้ก็ได้มือถือคืนนี่
อย่าพูดถึงครึ่งให้มันผ่านไป ใช่ใช่ผมชอบเขาบอกปีนี้ปีที่ดีมากครับมีผู้ใหญ่ทักหลายคนแล้ว
อ้าวนี่
เป็นปีที่ดีมาก
เจ๊สุนันท์ว่ามือถือหายเนี่ยเขาฟาดเคราะห์ ดวงดีนะฟาดเคราะห์รู้เปล่า
ป้าครับ
เออ
ไม่ได้มีกำลังใจ
แล้วถึงจะได้
อาม่า มันผ่านมาแล้ว4 อาทิตย์
และถึงจะได้ดี
เอาพอมันเถอะผมซื้อใหม่จนใช้เครื่องใหม่จะไปหมดแล้วเนี่ย
ทำใจได้แล้วนะ
ช่างมันเถอะมือถือของนอกกายแต่ซื้อใหม่นั่งร้องไห้ตั้งนาน โอเค นะครับ เมื่อไหร่ช่างมันเถอะก็ไม่ตายหาใหม่เอานะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของบีโพลิสกันเนาะนะครับก็อาจจะเจาะเฉพาะประเด็นสำคัญแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฟังจากหลายท่านแล้วรู้สึกว่าการกินบีโพลิสแล้วมันเห็นผลค่อนข้างหลายอย่างนะครับแต่เมื่อกี้น้องแมวฝากผมมา ผมก็เลยล้วงมา2ลูก น้องแมวบอกว่าอ่ะงั้นก่อนเริ่มงานพี่ก๊อฟจับไข่2ใบเป็นผู้มอบโชคกับสมาชิกด้านบนแล้วกันก็มี2ใบผมจับมาผมรู้หมายเลขอะไรนะ ยังไม่เห็นนะอันนี้คือเดี๋ยว2ใบเนี้ยผมขอแจกก่อนเริ่มงานนะครับจะได้รู้ว่าใครได้เป็นรางวัลแรกไปนะครับ ต้องขอบคุณน้องแมวมากนะครับวันนี้ เอาไหมฮะอันนี้พอดีขึ้นมาน้องแมวบอกว่าให้ล้วง2ใบแล้วก็มอบโชคให้สมาชิกก่อนเลย ใช่ผู้ร่วมงานนะครับ นี่ผมไม่รู้นะผมคนล้วงให้
แม่ดูใหญ่
หยิบรางวัลก่อน
ไม่ใช่เป๋าตังค์ผมนะ
เลขอะไรแม่
ให้เป็นนี้ดีกว่าครับ Whitening Spa Lotion นะครับผสม Q10 นะครับเป็นครีมทาผิวนะครับ วันนี้แอร์เย็นเนาะ
หนาวเลยล่ะ
ผมชอบนะผมชอบ
น้อยมั้ง
ออฟฟิศผมแอร์เย็นนี่ นั่งกันโมโหสั่นเลยแต่ชอบชอบชอบ อ่ะโอเคนะครับรางวัลแรกที่ขอมอบให้ก่อนเริ่มงานในวันนี้นะครับผู้ที่โชคดีนะครับได้แก่หมายเลข012ครับ012ท่านใดครับ ท่านใดครับ ไหนดูครับ012นะครับรับไปเลยนะครับ Whitening Spa Lotion 1รางวัลนะครับขอบคุณมากครับ จริงๆนะมันมีแบบเก้าอี้ตัวนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใครเลิกแล้วเราจะย้ายของตรงนี้ไปที่นู่น
แปลกนะ ได้อยู่ทุกอาทิตย์เลย
ย้ายยังไงมันก็โชคอยู่ตรงแถวนี้
ไม่หรอกมันมีเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่เก้าอี้ ไม่เกี่ยวหรอก
นี่ผมล้วงมาเองนะไข่2ใบเนี้ย รางวัลต่อไปนะครับ
ได้แมวได้
สองแน่ๆเลย
Milky Shower Bath Care อีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ถ้าเป็นแมวได้เนี่ยเราก็
นะ ได้แก่ 0 1 3
เอามาเรียงกัน
1 2 และ 1 3 นะครับ โอ้โชคดีมากครับขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับ
มาเรียงกันเลย
เลขของมันเข้าแหละ
ไม่เป็นไรแจกแล้วใช่ไหม
เขาเรียกของเขาก็แซว
ถ้าจะย้ายเก้าอี้หมด
อยากแจกเยอะๆอยากแจกเยอะนะครับอ่ะโอเคมาคุยเรื่องบีโพลิสกันนะครับ ได้ทุกคนเลยนะท่าทาง อ่ะโอเคนะครับเราคุยเรื่องบีโพลิสกันนะครับวันนี้เราคงไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับกับเรื่องของ product เพราะเราบอกแล้วว่าวันนี้เราทำการตลาดเราคงต้องรู้แค่ว่าหนึ่งมันกินได้อย่างไรประโยชน์อย่างไร นะครับแล้วก็วัตถุดิบมาอย่างไรนะครับบีโพลิสก็เป็นตัวอาหารเสริมอย่างหนึ่งที่บอกว่าเป็นตัวเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านในอาหารเสริมของเราทุกชนิดเลย คืออะไรครับ โอ้โห อุตส่าห์จะบอกเมื่อกี้ว่าจะให้รางวัลไม่ให้ละ เปิดพี่อุตส่าห์ตอบมาก่อนใช่ครับบีโพลิสเป็นมีส่วนผสมตัวเดียวคืออะไร
อังกาว
พอโพลิสนะครับ ใช่อาหารเสริมของเรานะครับทุกๆชนิดของ Naturnova ขายอยู่มันมี ingredient เยอะมากนะครับมีหลายอย่าง บางคนบอกว่าขายไม่ถูก ingredient เยอะจับประเด็นไม่ได้มึงจะพูดอะไรแต่บีโพลิสขายง่ายมากเพราะมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวเลยนะครับที่เป็น active ingredient นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเดียวดังนั้นตัวนี้เนี่ยจึงเป็นตัวที่เราสามารถทำการตลาดได้ง่าย นะครับได้ง่ายแล้วก็พูดได้ง่ายด้วยเพราะไม่มีอะไรมากมายถูกไหมฮะแต่คราวนี้คำว่า propolis เนี่ยช่วงนี้เราเห็นในท้องตลาดเยอะมากสบู่ก็ผสม propolis นะครับน้ำยาบ้วนปากก็ผสม propolis นะครับแม้กระทั่งยาสีฟันบางตัวก็มีบอกว่าฉันใส่ propolis ด้วย นะครับเพื่ออะไรเพื่อไปฆ่าเชื้อตอนนี้นะครับคนเริ่มหันมาสนใจคำว่า propolis จากตัวรังกาวของผึ้งมากเพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ออกมาชัดเจนว่ามันเป็นตัวฆ่าเชื้อ คนจึงนิยมไปใส่ในยาสีฟันไปใส่น้ำยาบ้วนปาก นะครับไปใส่ในอาหารเสริมอีกหลายชนิดนะครับบางที่ก็มีไปใส่ในสบู่อย่างของโปรเทคเนี่ยเขาใส่มานานแล้วเจ้าตัว propolis นะครับแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาใส่ไปเป็น propolis แบบไหน นะครับ propolis จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้เป็นแบบว่าสมบูรณ์แบบ 100% เลย มันจะต้องเป็น propolis ที่มี4องค์ประกอบคืออะไรครับ4องค์ประกอบของมันที่รวมตัวกันเป็น propolis ได้เลยนะครับนั่นคือ ยางไม้นะครับ ขี้ผึ้ง เกสรแล้วก็น้ำมันหอมระเหย นะครับแต่ถามว่ามีใครบอกคุณอย่างนี้ไหมเนี่ยฉันมี propolis ฉันมีครบทุกสี่อย่างเลยไม่มีใครบอกหรอกทุกคนก็บอกว่าฉันมีแต่ propolis ฉันมีแต่ propolis ถูกไหมฮะแต่ของเราเรากล้าการันตี